มาเที่ยวเกาหลีนี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่หรือครั้งแรกนะครับ
ครั้งแรกค่ะ
อยู่จังหวัดไหนครับ
อยู่หนองบัวลำพูค่ะ
หนองบัวลำพูนะมาด้วยกันหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ
มาด้วยกันนะครับ ทั้งสองท่านนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นสมาชิกชาวจอยคอย อยู่มานานเท่าไหร่แล้วครับ มาทำที่นี่นานหรือยัง
ทำเดือนกรกฎา
กรกฎาเหรอครับอ๋อนี่เพิ่งเข้ามาเหรอครับ
เข้าค่ะ
ขอเพิ่งเข้ามาแล้วมาได้ที่เที่ยวยังไงเนี่ย
ก็มี upline แนะนำค่ะ
อ๋อแนะนำโปรโมชั่นก็ทำโปรโมชั่นติด2โปรเลย
ค่ะติดสอง สิงคโปร์มาสิงคโปร์มาเลเซียคุณพ่อกับคุณแม่ไป
โอ้ทริปหน้าสิงคโปร์มาเลยก็ไปด้วย แต่ทริปนี้มาเองก็มาเที่ยวที่นี่เกาหลีเป็นครั้งแรกที่มาอ๋อแล้วเป็นไงเมื่อเที่ยวกลับมาทัวร์กลับมาของจอยคอย
ค่ะ ค่ะ ดีกว่าค่ะ
ดีกว่ายังไงครับ
ดีกว่าเรื่องที่พักอาหารแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยว
ที่พักดีกว่าอาหารดีกว่า สถานที่ท่องเที่ยวดีกว่า
เพิ่งมาสกีครั้งแรกด้วย
คือสถานที่ท่องเที่ยวนี่ต่างยังไง คือเขาไม่ได้พากันไปเหมือนที่เราพามา
ไม่ได้พามา
ที่นี่เป็นไงแตกต่างกว่า
แตกต่างกว่าค่ะ
น่าเที่ยวกว่าเยอะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ครับคุณอะไรครับยังไม่ถามชื่อเลย
ชื่อเป้าค่ะ
คุณเป้านะอยู่หนองบัวลำพูนะครับ
ค่ะ
ทานโทษทำอาชีพอย่างอื่นไหม
ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ
ทำอะไรอยู่ ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่นะครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่าวันนี้คนทำธุรกิจส่วนตัวก็สามารถทำธุรกิจในจอยคอยได้ เพราะว่าที่นี่ทำยากไหมถามจริงๆไม่ยากนะครับ
ไม่ยากค่ะ
ง่ายๆเลยใช่ไหม
ปกติเป็นร้านขายปุ๋ยอยู่แล้ว
พอขายปุ๋ยอยู่แล้ว
แล้วมาใช่ค่ะมาใช้ว่าปุ๋ย633
ครับมาใช้ปุ๋ยก็ขายปุ๋ยด้วยแล้วก็ผสมเร็จกับการมาทำธุรกิจด้วย
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วก็เลยมาเที่ยว
ใช่
โอ้ต้องบอกว่าหลายชั้นเลยนะฮะต้องบอกว่าทำธุรกิจด้วย แล้วก็ขายสินค้าของจอยคอยด้วย แล้วก็ติดโปรโมชั่นมาเที่ยวด้วยทริปหน้าเดี๋ยวเจอกันอีกนะครับ เพราะว่าจะไปที่ สิงคโปร์มาเลล่องเรือทริปหน้านะครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับเป็นไงอยู่จังหวัดไหนครับ
อ๋อ อยู่จังหวัดบึงกาฬค่ะ
บึงกาฬนะครับ คนที่อยู่บึงกาฬ
ค่ะ ค่ะ
มาเที่ยวกี่ครั้งแล้วเกาหลี
อ๋อ มาครั้งแรกเลยค่ะ
ครั้งแรกนะครับ
ท่านบอสค่ะ
ทำยังไงครับมาเที่ยวเนี่ย
ก็ ทำโพรโมชันน่ะค่ะ
ติดโปรโมชั่นมาเที่ยว
ใช่ค่ะ
ทำยากไหม
ก็ไม่ยากนะคะ ไม่ยากนะคะค่ะ
ไม่ยากนะครับ
มาทั้งครอบครัวเลยค่ะ
โอ้ มาทั้งครอบครัวเลย
ค่ะ ลูกสาวตัวเล็กด้วย
แสดงว่าโปรโมชั่นง่ายมากเลยมากันหมดเลยกี่คนครับ
โอเค ค่ะ 3 ค่ะ
3คน
พ่อแม่ลูก
3พ่อแม่ลูกนะครับต้องบอกว่าท่านผู้ชมครับที่เรากำลังสัมภาษณ์
ค่ะค่ะ ค่ะ
อยู่นี้นะครับท่านสมาชิกท่านนี้นะครับอยู่
ค่ะ
บึงกาฬ
บึงกาฬค่ะ
แล้วก็ทำธุรกิจกับจอยคอยแล้วก็มีโอกาสมาเที่ยวโปรโมชั่นทริปนี้ด้วย
ค่ะค่ะ
โทษนะครับทำมากับธุรกิจจอยคอยเนี่ยอยู่มานานหรือยังหรือเข้ามาทำนานหรือยัง
อ๋อ ใช้สินค้ามา 3 ปีแล้วค่ะ ใช้ปุ๋ย
ใช้สินค้ามา3 ปีซื้อปุ๋ย
ค่ะใช้ปุ๋ยดีมาก
ดีมาก
ค่ะ 633 ดีมาก
แล้วก็มาเที่ยวด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้โหต้องบอกว่าหลายต่อเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ใช้สินค้าดี
ค่ะ
แล้วก็มีโอกาสติดโปรโมชั่นมาเที่ยวด้วย
ค่ะ
โอ้ขอบคุณมากนะครับแล้วเป็นไงบ้างคิดว่าอยากจะชวนอะไรกับพี่น้องชาวบ้านไหม
ค่ะ อ๋อชวนเยอะแล้วค่ะ เริ่มมาเยอะแล้วค่ะ
คิดว่าธุรกิจนี้ง่ายไหม
โอเคค่ะ โอเค
ไม่ยาก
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 เกินไปค่ะ
ทำอะไรอยู่ที่ว่าไม่ยากเนี่ย
ก็ แนะนำค่ะแนะนำค่ะ
แนะนำ
แนะนำ
ไม่แล้วทำอะไรอยู่ที่เมืองไทยทำอะไรอยู่ทำอาชีพอะไรครับ
ต่อ อ๋อ ตอนนี้เป็นครูค่ะ
เป็นครูนะฮะโอ้เป็นคุณครูนี่เอง
ค่ะ
สอนเด็กระดับไหนครับ
ค่ะประถมศึกษาค่ะ
ประถมศึกษานะครับ
ค่ะค่ะ
ครับทุกท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับเพราะว่าเป็นครูรับราชการ
ค่ะ ค่ะ
ก็มาทำธุรกิจจอยคอยได้แล้วก็เป็นหนึ่งตัวอย่างที่ชี้เห็นว่าความสำเร็จนี่เกิดขึ้นได้กับทุกอาชีพครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้หลายท่านคงแปลกใจนะครับอีกบรรยากาศหนึ่งที่เรามาเที่ยวกันที่นี่นะครับที่เกาหลี วันนี้ผมอยู่คณะของสมาชิกชาวจอยคอยนะครับ คณะนี้มาเที่ยวเพราะว่าบริษัทมีโปรโมชั่น แล้วก็พามาเที่ยวเกาหลีและตรงนี้ที่จุดที่เรายืนอยู่เนี่ยนะครับ เป็นสกีรีสอร์ทที่หนึ่งนะครับ ซึ่งบรรยากาศวันนี้เนี่ยครับต้องบอกว่าเป็น snow แรกเลยที่ตกมาแต่ว่าเนื่องจากว่าจำนวนหิมะไม่พอเราจะเห็นบรรยากาศว่า เจ้าของสถานที่กำลังพ่นหิมะอยู่แต่ที่แน่ครับตอนนี้ผมอยู่กับสมาชิกซึ่งด้านหลังของผมเนี่ยเป็นสมาชิกของชาวจอยคอยทั้งสิ้นนะครับ แล้วทุกท่านเนี่ยนะครับก็ทางด้านนู้นเนี่ยจะเห็นว่ามีสมาชิก ที่อยู่กันเนี่ยนะครับ ไม่ใช่นักท่องเที่ยวที่ไหนเลยก็คนชาวจอยที่นี่แหละครับเพราะว่าชาวจอยคอยเนี่ยนะครับวันนี้เรามากันประมาณ400ท่านนะครับ แล้วทั้งหมดนี่นะครับก็อยู่บรรยากาศในบรรยากาศที่บอกว่าไม่คุ้นนักกับ ที่นี่เลยเพราะว่าเมืองไทยเราไม่มีหิมะแต่ที่นี่มีหิมะ เพราะฉะนั้นหลายท่านก็คงบอกว่าตื่นเต้นแล้วก็ประทับใจตื่นเต้นไหมครับ ครับเอาละครับเดี๋ยวขออนุญาตถามตรงนี้ดีกว่าว่าคนนี้เนี่ยมายังไงถึงได้มาเที่ยวอยู่จังหวัดไหนครับน้องอยู่จังหวัด
อยู่หาดใหญ่ค่ะ
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อปวีธิดาค่ะ
อยู่หาดใหญ่ทำเป็นสมาชิกชาวจอยคอยมานานหรือยัง
3 เดือนค่ะ
3 เดือน
ใช่
แล้วทำไมถึงมาเที่ยวได้เนี่ย
ก็ที่นี่เขามีโปรโมชั่นแล้วให้โอกาสกับสมาชิกอะค่ะ
อ๋อคือพอฟังโมชั่นปุ๊บมาเลย
ก่
ตัดสินใจเลย
อนที่จะมาเนี่ยคือต้องมีพบทำผลงานด้วย
ผลงานด้วยทำยากไหม
ใช่ ไม่ยากค่ะง่ายมากๆเลย
ทำง่ายมาก
ใช่ค่ะ แค่เรามีสมาชิกซ้ายห้าขวาห้าเท่านั้นเอง
โอ้ถือว่าง่ายง่ายเลย
ง่ายมากๆเลยโอกาส
เรียกว่ามาเที่ยวกับจอยคอยนี่ไม่ยากเลย
ไม่ยากค่ะ
บอกท่านผู้ชมหน่อยไหมครับว่าท่านจะทำยังไงถึงอยากมาเที่ยวบ้าง
ก็ถ้าเกิดว่าสมาชิกนะคะ สนใจก็มีความมุ่งมั่นตั้งมั่น แล้วก็พยายามนะคะ ทุกอย่างก็จะสำเร็จแล้วก็โอกาสนี่อยู่ข้างหน้า ไม่ไกลเลยอะค่ะ
ครับ
ใช่
และคิดว่าอยากจะ ทำกับธุรกิจจอยคอยเนี่ยสักถึงระดับไหนครับคิดว่าอยากจะวางเป้าหมายยังไง
ก็คือจะทำตลอดชีวิตนะคะ
ตลอดชีวิตเลยโอ้โหนะครับ
ทุกลมหายใจตอนนี้เป็นเจ
ทำไมถึงคิดอย่างนั้นนี่คือเข้ามา3 เดือนบอกจะตลอดชีวิต
ก็คิดว่ามันมีอะไรที่ดีๆสำหรับตั้งแต่วินาทีแรกค่ะ รู้สึกว่าประทับใจทั้งสมาชิกทั้ง upline
ครับ ครับ
นะคะ แล้วก็บรรยากาศทุกสิ่งอย่าง แล้วก็โอกาสดีๆที่ท่านประธานมอบให้อะค่ะรู้สึกว่ามันเป็นจริงและทำง่ายด้วย
ครับ
ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องเพ้อฝันนะคะ
ครับ
เป็นเรื่องจริง ๆ ด้วย
อยู่กับจอยคอยมากี่ปีแล้ว
10 ปีเต็มค่ะ
10 ปีรายได้ไปกี่ล้านแล้วเนี่ย
ก็ประมาณมากกว่า 50 กว่าล้าน
50 กว่าล้านนะครับทริปนี้เป็นไงบ้าง
สุดยอดมากเลยค่ะท่านประธานค่ะ
สุดยอด
อาหารก็อร่อยค่ะ ที่พักก็ดีค่ะ
ครับ
บรรยากาศก็ดีค่ะแล้วก็ทีมงานก็ดีค่ะที่มาทุกคนดีหมดค่ะ
ครับ สนุกสนานนะ
สนุกสนานค่ะ ไกด์ก็ดีค่ะ
อยากบอกอะไรกับทีมงานที่บ้านบ้าง
อยากบอกกับทีมงานทุกๆคนเลยนะคะ สมาชิก JC ทุกคนเลยค่ะ อยากให้ทุกคนทำคุณวุฒิติดโปรโมชั่นทุกทริปที่ท่านประธานเมตตาให้เราได้มาเที่ยวอย่างสนุกกินหรูอยู่สบายค่ะ ที่ JC ค่ะ มีให้กับทุกคนค่ะ
ต้องบอกว่านี่คือความสำเร็จที่สัมผัสและจับต้องได้
ถูกต้องค่ะ
เพราะอยู่มา10 ปี ไม่มีอะไรเลยที่รู้สึกได้เลยว่า
ที่ไม่ได้ไม่มีเลยค่ะ
มันมีแต่ได้
ถูกต้องค่ะ
ได้และได้
ได้แล้วได้อีกค่ะ
เห็นบอกว่าทริปหน้าจะไปไหนต่อนะ
ไปสวิตเซอร์แลนด์ค่ะไปอเมริกาเหนืออีกค่ะ
อ๋อนี่ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างนะของความสำเร็จที่ว่าอยู่แล้วสำเร็จแล้วสำเร็จจริงแล้วก็ทำได้เรื่อยๆนะครับเอามาดูท่านนี้ดีกว่า ทำอะไรกับจอยคอยบ้างวันนี้
ก็หนูนะคะก็เป็นซัพพลายเออร์ด้วย
เจ้าไฟด้วย
ค่ะ แล้วก็เป็นสมาชิกจอยแอนด์คอยแล้วก็ขึ้นตำแหน่ง director แล้วด้วย
อ๋อคือนอกจากเป็นผู้จำหน่ายอิสระอยู่กับจอยคอยเป็นนักธุรกิจแล้ว
ค่ะ
เอาของมาขายจอยคอยด้วยเป็นสมาชิกด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็บริโภคสินค้าด้วย
ใช่ค่ะที่บ้านก็มีสวน
เป็นไง รายได้ดีไหม
ดีค่ะเพราะที่บ้านนี่ตั้งแต่แม่หนูก็ขึ้นตำแหน่งแล้วอีกอย่างหนึ่งเราใช้สินค้าของบริษัทจอยแอนด์คอยเนี่ย ดีตลอดเลยตอนนี้ก็ใช้ปุ๋ยที่บ้านก็มีสวนยางด้วย
อ๋อปีสวนยางใช้ปุ๋ยด้วย
ค่ะ
บริโภคสินค้าด้วย
ค่ะแล้ว
ทำธุรกิจด้วยเอาของไปขายด้วยเอาของมาขายด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
สรุปแล้วรวยทุกช่องเลย
รวยทุกอย่างเลยค่ะ
<laughs> มาเที่ยวเสียเงินไหมเนี่ย
ไม่เสียค่ะฟรีอีกต่างหาก
ทำไมมาฟรี
ก็หนูทำโปรโมชั่นซ้าย5ฝา5ค่ะแนะนำคนใหม่
มันง่ายไหม
ง่ายมากๆค่ะ
มากี่คนเนี่ยวันนี้
วันนี้ทีมงานหนูมา10 คนค่ะ
โอ้ 10 คนครับท่านผู้ชมครับต้องบอกว่า ทำไมถึงมาเที่ยวกับจอยคอยได้เพราะว่าธุรกิจนี้ทำง่ายได้จริงและมั่นคงครับขอบคุณมาก
คริสต์มาสที่เขาเอาไว้ล็อก
<laughs>
ย้อนแสงพอดีเลยครับ